ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัดพากย์มังงะด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ขอฝากเพจผู้แปลพี่หมีอยากแปลด้วยนะครับ ไปติดตามอ่านได้ก่อนใครทางเพจเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ตอนที่ 9 วันนี้หลังจากที่เจ้าไปหุบเขาหลงเซียวได้รับข้าเข้าเป็นศิษย์ เจ้าต้องรู้ว่าหัวหน้าศิษย์ของหุบเขาหลงเซียวเป็นใคร มันคือเซียวซงเขาเป็นคนของลัทธิมาร อะไรนะ จากที่ข้ารู้เซียวซงเป็นเด็กกำพร้าและได้ผู้อาวุโสสายในรับมาดูแล เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลัทธิมารได้อย่างไร ข้า เฉินเหลยผู้หญิงคนนี้ตอนนี้เป็นพวกเดียวกับเราหรือเปล่า ศิษย์น้องหญิงก่อนหน้านี้ข้าก็โดนคนของลัทธิมารตามฆ่า และมีความแค้นต่อกันแล้วเจ้าคิดว่าอย่างไร ดีข้าเชื่อเจ้า ในคืนนั้น ณหน้าผาหุบเขาหลงเซียว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ หัวหน้าศิษย์ของหุบเขาหลงเซียว เสี่ยวซง ศิษย์น้องหญิงเนี่ย ศิษย์พี่ใหญ่ ดึกขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ไปพักผ่อนอีก วันนี้เป็นวันแรกที่ข้าเข้านิกาย มันทำให้ข้านอนไม่หลับเลยออกมาเดินเล่นน่ะ ได้ยินมาว่าศิษย์น้องหญิงมาจากเมืองซิงหยางหรือ ฮือ ถึงแม้มันจะไกล แต่ว่ามันก็เป็นสถานที่สวยงาม เอ๊ะ ศิษย์พี่เคยไปที่เมืองชิงหยางหรอ ตอนข้ายังเด็กข้าได้ติดตามอาจารย์ออกไปท่องยุทธภพและได้ผ่านไปทางนั้นครั้งหนึ่ง ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง เอ๊ะ ทำไมมุมข้างๆของเขามันคุ้นตาแบบนี้ล่ะ ปะ เป็นเขา ในคืนนั้นตอนที่เฉินโจวฉินร่วมมือกับลัทธิมารและบุกเข้ามาในเมืองชิงหยาง ข้าได้เห็นด้วยตาของตัวเอง ว่าเซียวหลงอยู่ในกลุ่มของลัทธิมารด้วย ราชาหมาป่าน้อย ในเวลานั้นเขาไม่ได้ลงมือแต่คนในกลุ่มนั้นเคารพเขามาก พวกเรามาที่นี่เพื่อยืมชื่อของนิกายมาปกป้องเมืองชิงหยาง ถ้าเกิดว่านิกายเทียนเทียนมีคนของลัทธิมารงั้น พวกเราควรทำอย่างไร แม่นางเลย จากที่เจ้าเล่ามา งั้นในนิกายเซียนเทียนก็ไม่มีใครรู้ประวัติที่แท้จริงของเซียวซงเลยสินะ น่าจะไม่มีคนรู้นะ เมื่อกี้พวกเจ้าเพิ่งพูดว่าเซียวซงคือราชาหมาป่าน้อย ราชาหมาป่าน้อยเป็นหลานชายของเจ้าลัทธิมาร หลายปีที่ผ่านมาเขาได้ทำให้หลายๆเมืองเต็มไปด้วยเลือด โอ้พระเจ้า ชิงหยาง เจ้าอย่าตื่นตูมไป ในเมื่อประวัติของเซียวซงไม่สามารถเปิดเผยได้ ถ้างั้นคนของลัทธิมารที่อยู่ในนิกายเซียนเทียนก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้เหมือนกัน เมืองชิงหยางเป็นแค่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง พวกลัทธิมารจะไม่เปิดเผยตัวในนิกายเซียนเทียนเพราะเรื่องแค่นี้หรอก แม่นางเลย เรื่องของวันนี้หวังว่าเจ้าจะไม่เอาไปบอกใครนะ เพื่อที่จะไม่ตีหญ้าให้งูตื่น ได้ งั้นพวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนสิ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ข้ายังไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือเป็นมิตร ทำไมเจ้าถึงกล้าพูดเรื่องพวกนั้นออกมาล่ะ ข้านึกว่าพวกเจ้าสองคน มีความสัมพันธ์แบบนั้นซะอีก ที่แท้ไม่ได้เป็นอะไรกัน ถ้างั้นก็ดีสุดๆไปเลยล่ะ อีอี ทำไมเจ้าถึงดีใจขนาดนี้ล่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้านี้ ใช่แล้ว ข้าได้ยินมาว่าเจ้าโดนผู้อาวุโสตงสั่งขังไว้นี่ แล้วทำไมถึงลงเขามากลางดึกได้ล่ะ ข้าหนีออกมาน่ะ อะไรนะ ในเวลานี้ข้าไม่สามารถให้ใครพบเห็นได้ เจ้ามีความคิดเห็นอะไรไหม ข้าเพิ่งเข้านิกายเซียนเทียนยังไม่ค่อยคุ้นชิน ถ้างั้นมาหลบซ่อนที่ของข้าก่อนสิ เรามาตกลงกันให้เสร็จก่อน อย่ามาคิดว่าข้าง่ายล่ะ จะขึ้นหุบเขาหลงเซียว ข้ารู้เพียงแค่เส้นทางนี้ และจากที่ข้าได้ยินมา การที่จะไปหุบเขาเซียนเทียนนั้น ต้องใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายเท่านั้น และทางขนส่งถูกทิ้งร้างไว้นานแล้วไม่สามารถใช้งานได้ ดูเหมือนว่าข้าอยู่ที่หุบเขาเทียนหวูโดนเล่นซะยับเลย ป้ายประจำตัวของข้าน่าจะสามารถพาคนไปได้พวกเราไปลองดูกันเถอะ อะเอ๊ะ โอ้ย เฮือ สวยแล้ว ไม่มีป้ายประจำตัวค่ายกลเคลื่อนย้าย มันจะร้องเตือน